ล่าสุดคุณพ่อนัทก็คือพ่อแท้ๆของน้องอายสกุณพร
ค่ะ
ร้องเพลงของน้องเนาะใจสอบบนเกาะนาคีแล้วทีนี้พี่น้องคะแฟนคลับป๊าดเกือบร้อยทั้งร้อยคอมเมนต์บอกว่า
ค่ะ
อยากจะให้พ่อลูกคู่นี้มาร้องเพลงคู่กันจังเลยว่าสัญญาย
ค่ะ
โอ้โห
ถือว่าสาวพลอยยายสิบ่แปลกเลยว่าทำไมอ๊ะอายสกุณาพรถึงมีน้ำเสียงที่ไพเราะ
ค่ะ
สรุปแล้วพ่อนัทก็ร้องเพลงม่วนพี่น้องคะเห็นพ่อนัทออกมาร้องเพลงลูกสาวพี่น้องใจเสาะบนเกาะนาคีม่วนม่วนแล้วที่นี่แฟนคลับ
ค่ะ แมน ค่ะ แมน
FC เรียกร้องเขามาอยากให้พ่อลูกมาร้องเพลงคู่กันว่าซ่านพี่น้อง
ค่ะเฮาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแหละอยากให้น้องนะคะ มาร้องเพลงคู่กันกับคุณพ่อ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเสียงแบบโอ้โหน้ำเสียงทั้งสองเนี่ยแบบไพเราะสนองหูซะเหลือเกิน
ค่ะ
พี่น้องแล้วล่าสุดนะคะ ตอนนี้คลิปที่คุณพ่อทำการร้องเพลงนั้น
ค่ะ
ยายสีดเอ้ย ไปเบิ้งมาเมืองหันอยู่ที่110,000เท่านี้แหละ
โอ้โฮขนาดนั้นเลยบ่สาวพลอย
แมน
อื้อฮือ
ก็คือขึ้นแสนแล้ว ทั้งคอมเมนต์ทั้งการแชร์การกดไลค์คือหลายแห้ง
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนคงจะได้ยินได้เห็น
ค่ะ แต่ต้องเอาจั่งซี้สาวคำพลอยยังคลิปยังบ่เอามาเปิดให้แฟนคลับ
ค่ะ
FC คนที่เพิ่นบ่ทันได้เห็นน้ำเสียงของพ่อนัทพี่น้องเสียงดีมากๆค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ฟังกันสักนิดนึงเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังแต่ว่าใครฟังแล้วก็สามารถฟังอีกครั้งได้เฮงฟังเฮงมวนพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ เป็น แฮ่งม่วนค่ะ
พี่น้องคะนี่เลย
สายลมวอยวอยดังค่อยๆอ้อยในหู สากุณา คูใบไม่คู หล่นดวง วอนแม่นาคีเพื่อน้องพี่เป็นคำทวง หรือว่าอายตีพวง ได้สาวพวงคนใหม่แล้วบ่
อืมตบมือให้ก่อน เป็นจั่งใดพี่น้องเป็นจั่งใดพ่อนัทเสียงดีคักบ่
นี่เลย ค่ะ เสียงดีแห้ง
อืม ค่ะ
พี่น้องคะเป็นยังไงบ้างสำหรับน้ำเสียงของพ่อนัทแล้วทีนี้ณวินาทีนี้ก็ยังมีคอมเมนต์บอกว่าโอ้โห
ค่ะ
เสียงไพเราะจังเลยเสียงเพราะจังเลยว่าคนเข้ามาดูเรื่อยๆนะสำหรับคลิปนี้นั่นเองพี่น้องโอ้ถือว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่านะสาวคำพลอย
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสพี่น้องคะถ้าพ่อนัทได้ขึ้นเวทีกับลูกสาว โอ้โฮ คงสิเป็นอิหยังที่แบบ ปรากฏการณ์เลยอะสาวคำพลอย
แมนเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์จริงๆนะ
ใช
เราก็แบบเฝ้ารอเนาะยายเนาะว่า
่ บ่แน่เดะเรียกร้องมามากมาหลายต่อหลายคนพี่น้องคะ
แมน ค่ะ
อยากเห็นโมเมนต์นี้อยู่เดะเนาะสาวคำพลอย
แมนเพราะว่าน้ำเสียงของคุณพ่อก็ไม่ธรรมดาเนาะ แล้วทีนี้ถ้าแบบเกิดแบบบังเอิญแบบพ่อจ๋าแบบมาขึ้นกับลูกสาวให้แฟนคลับได้เห็นแหน่จั่งซี้เนาะแฮ่งสิเซอร์ไพรส์แล้วต้องรอดูพี่น้องคะ
ค่ะ ค่ะ รอเบิ่งพี่น้องเพราะว่ารอแฟนคลับ FC เอิ้นมาหลายอีหลีเรียกร้องมาหลายอีหลีพี่น้องคะ
ค่ะ เดี๋ยวจะมาอ่านคอมเมนต์ให้ฟังกันสำหรับแฟนคลับว่าอย่างไรบ้างในเรื่องราวนี้นี่ค่ะพี่น้องคะ
ค่ะ
ส่วนมากบอกว่าอยากจะให้คุณพ่อนัทไปร้องคู่กับอาอายสุนพรจังเลย FC อยากฟังอยากจะแบบว่า
ค่ะ
แบบอยากเห็นโมเมนต์นี้จังเพราะว่าก็กับบอสนกก็คือร้องหลายรอบแล้วเนาะกับคุณพ่อบุญธรรมนะก็คือร้องกันเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแฟนคลับอยากเห็นร้องคู่กับพ่อแท้ๆนั่นเองค่ะโอ้ยเพราะมากค่ะ
ค่ะ เป็นสัดส่วนมากมีแต่เรียกร้องอยากให้ร้องคู่กันพี่น้องคะ
แม่นค่ะ โอ้โฮรู้เลยว่าอายเสียงดีได้ใคร
อืม
โอ้พู้นน่ะ
เป็นอิหยังที่สุดยอดอีหลีพี่น้องคะนี่ล่ะเพิ่นว่าอิหยังก็ลูกไม้หล่นบ่ไกลต้นบ่ข้อยเว้าถูกบ่ข
สุดยอดมาก อืม แม่น่ถูก
อยเฒ่าอยู่เดะข้อยสิเว้าถูกบ่นี่ล่ะพี่น้องมีที่ไปแล้วก็มีที่มา
ค่ะ อืม
มิน่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรถึงมีน้ำเสียงแก้วเสียงที่ไพเราะเพราะว่าคุณพ่อเขานั่นเองที่มีน้ำเสียงที่ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ เนาะพี่น้อง
ค่ะ
โอ๊ยนี่แหละถือว่าแบบเป็นเรื่องราวที่ดีอีกเรื่องหนึ่งแหละที่ว่าแฟนคลับอยากเห็นเนาะเรียกร้องกันเข้ามานั่นเองค่ะก็ต้อง
อืม ค่ะ แต่ว่าถ้าเห็นโมเมนต์นี้ก็คงสิเป็นอิหยังที่น่ารักมากๆเลยเนาะสาวคำพ้อย
รอดู โอ้โฮข่าวใหญ่ทุกสำนัก
เออ ต้องจับตามองนะพี่น้อง
ใช
ต้องมี่เซอร์ไพรส์แน่ๆพ่อจ๋าจัดให้แฟนคลับ
อืม
FC หน่อย เพราะว่าแฟนคลับ FC เรียกร้องมาหลายอีหลีค่ะ
แม่นค่ะ สุดยอดคักว่าซั้นพี่น้องพู้นน่ะ
อืม
ลูกสาวเก่งได้พ่อนี่เองป๊าด
อืม คอมเมนต์แบบเยอะ
พ่อของน้องอ๊ะอายร้องเพลงเพราะมากเลยเนี่ย
อืม เป็นอิหยังที่แบบ
โอ้โฮ รู้แล้วว่าอีหล่าร้องเพลงเก่งได้ไผเพิ่นว่าโอ้โฮ
เออ คอมเมนต์แต่ส่วนมากมีตั้งแต่ยกโป้ให้พี่น้อง
แม่น
ค่ะ
สมกับเพิ่นยกอยู่ดอก
ค่ะเก่งอีหลีแล้วก็เสียงดีอีหลีพร้อมค่ะ
เออ ค่ะ
นี่ล่ะสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรเพิ่นคงสิพูดถึงพ่อนัทเนาะเพิ่นคือสิภูมิใจในตัวลูกสาวเนาะสาวคำพ้อย
ค่ะ แม่นลูกสาวเก่งแรง
อืม เก่งแล้วก็เป็นอิหยังที่แบบพลิกชีวิตได้มากๆสำหรับน้อง่อ๊ะอายเป็นคนที่มีบุญมีวาสนาอีหลี
ใช แม่นค่ะ
คือหมายถึงว่าสามารถเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้แล้วก็
อืม
ทำให้คนทั้งประเทศซะไปมีความสุขอะ
ค่ะ แม
นั่นแห่ละเขาเรียกว่าเด็กมีบุญสาวคำพ้อย
น ใช่
ใครที่ได้เห็น ใครที่ได้สัมผัสต่างก็มีความสุข
อืม
เพิ่นเอิ้นว่าคนมีบุญมีวาสนาสาวคำพ้อย
แม่น แล้วแบบว่าจู่ๆอะจู่ๆดังเปรี้ยงป้างพลุแตก่อาพี่น้องมันแปลกไหม
อืม ใช อืม
แบบบอสนกแค่บอกเนาะในแบบว่าเอามาลูกสาวผมเด้อครับจั่งซี้เนาะ
สุดยอดอีหลี อืม แค่นั้น
เออแฟนคลับจักมาแต่ไสพี่น้องคะสารพัดอย่างมาเป็น
ค่ะ
FC มาติดตามอีหล่า
นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าคู่บุญคู่บารมีคู่พ่อลูก
อืม
คู่บุญคู่บารมี
ใช
สาวคำพ้อยแล้วเย็นนี้พี่น้องขาใกล้แล้วเด้วันที่15เป็นหยังบ่แม่นใกล้เลขออกเด้สาวคำพ้อย
่ อา
เออ15กันยานี้พี่น้องขาสำหรับเพลงใหม่ของน้องอ๊ะอายเอิ้นขวัญให้อ้ายเด้เนาะสาวคำพ้อย
ค่ะ อืมแม่น
นี่ล่ะค่ะพี่น้องขาฝากแม่ๆแฟนคลับ FC ค่ะ คิดว่าแม่ๆคงจะตั้งตารอแล้วแหละสาวคำพ้อย
อื
แฟนคลับของน้องอายคือเยอะมาก
ม แม่นบางคนไปซื้อฮอดโทรศัพท์มาหวังเพลงใจสอบนกรนาคีพี่น้องคะแฟนคลับบอกว่าโอ๊ยไปซื้อมาอีกเครื่องหนึ่งก่อนมาปั่น
ค่ะ อืม ค่ะมาปั่นวิวให้ลูกสาว
แม่น
เขาเอิ้นลูกสาวของ
เออ
ของพวกเราของแม่ๆค่ะนั่นแหละสกุณาพรคือความสุขของแม่ๆทั้งหลาย
แม่นค่ะ อืม
นี่แหละค่ะพี่น้องความสุขของคนเฮานี่บ่ได้ไปหาไกลเด้สาวคำพ้อย
แม่นค่ะ
แล้วเด็กอย่างน้องอ๊ะอายนะคะ พี่น้องเด็กที่มีมากความสามารถเป็นเด็กที่มีพลังเสียงที่มีแก้วเสียง
อืม
มีพลังเสียงที่มากมากอโลดสาวคำพ้อยคือ
แม่น
ร้องเสียงสูงก็บ่ไหลอ่ะ
ค่ะไผอยู่ใกล้ก็ต่างแบบตกหลุมรักเออใครอยู่ใกล้ก็พอได้ยิ้มไปกับน้องว่าแบบเป็นเด็กน้อยเป็นแบบว่า
ใช่
enjoy เด็กน้อยแบบมักม่วน มักติดตลกจั่งซี้พี่น้อง
เออติดตลก
อืม
เราคือสร้างเขาเอิ้นหยังสร้างประวัติศาสตร์คือสร้างหยังไว้ทุกเวทีทุกคลิปทุก
แม่น
ขอให้น้องได้ออกรายการอีหยังคือต้องมีตลกโมเมนต์ที่แบบน่ารักน่ารักไว้ให้แฟนคลับ
ค่ะ อืม
FC ได้คิดฮอดคิดถึงอีหล่าค่ะ พี่น้องคะท้ายคลิปนะคะ ฝากฤดูกาลปีที่ 5 สาวคำพลอย
ใช
รับรอง่เลยว่าฤดูกาลปีที่ 5 นะคะข่อยจำได้แต่น้ำตาโสเภณีอีหยังบุขึ้นต้น
อืม อีกอันหนึ่งข้อยก็จำได้คือกันยาย
เออข่อย
จำได้แต่น้ำตาโสเภณี
<laughs> ค่ะ
เออเพราะว่าเพิ่นก็อัปเดตให้เราเบิ่งเรื่อยๆเนาะว่านี่กำลังซ้อมลำเรื่องนี้ในน้ำตาโสเภณีจั่งซี้เนาะ
นี่แหละพี่น้อง แม่น ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็ประมาณสักอย่างมันคิดบ่ออกยาย
คิดบ่ออกค่ะ
ก็ต้องรอเบิ่ง
นี่แหละพี่น้องคะแล้ว ขนาดบอสนกเองนะคะ ยังบอกว่าลำเรื่องนี่น่ะ
อืม
คือลงตัวมากๆพระเอกนาง่
ใช
เอกตัวแสดงทุกคนคือลงตัวมากๆสำหรับเรื่องเนี้ยลำเรื่องนี้น่ะพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องคะฝากพี่น้องแฟนคลับ
ค่ะ อืม
FC นะคะสำหรับฤดูกาลปีที่ 5 กับเสียงวิหกรับรองเวอร์วังอลังการ เสียงสีเสียงคือ
แม่น เต็ม 10 100 ไปเลย
เต็ม เต็ม 10 แล้วพบพ้อกับดาวร้ายรูปหล่อของเฮาพี่น้องคะ
เออ ค่ะ
ฝากไว้ ฝากพี่น้องแฟนคลับ FC ติดตามค่ะ
อืม วันที่ 4ใช่ไหมเปิดวงเนาะ
ใช่ 4 ตุลาค่ะ
ค่ะ เปิดวงอยู่ที่โรงเรียนบ้านค้อดอนแคนนั่นเอง
ค่ะ
ไผอยู่ใกล้พี่น้องคะไป
เฮาไกลบ่นี่เฮาอยู่เมืองเลยนี่ไกลบ่นี่
โอ้ยเฮาไกล เฮาไกลอยู่ยายเฮาท่าเบิ่งในกลุ่มท่าเบิ่งใน
<laughs> เออๆๆเฮาเข้าไปเบิ่งในกลุ่มเอา
ที่เพิ่น แม่นค่ะไผอยู่ใกล้ก็อย่าลืมพี่น้องคะถ่ายลงถ่ายอัปให้เราได้เบิ่งนำแหน่
ค่ะ แม่นค่ะ
ว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ
เนาะนี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับวันนี้ก็มีเอาข่าวเรื่องเล่าวที่น่ารักเพียงส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ